สวัสดีครับ จากเครื่องปิดฝาขวดแบรนด์กัปตันครับ ส่งงานครับ รุ่นไร้สาย2ชุดครับ ตัวนี้ number 594ครับ ตัวนี้จังหวัดตราดครับ ส่วนตัวนี้ number 592ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ ทุกชุดนะครับผมจะ test กับงานจริงอย่างนี้ก่อนส่งทุกตัวนะครับ แชร์ไม่ได้ครับคืนครับ มีปัญหาก็ส่งฟรีส่งฟรีครับ ได้รับสินค้าก็แชร์ได้เลยครับไม่ต้องหาซื้อเพิ่มครับ ใช้ไปพังก็ส่งมาครับส่งฟรีครับ ฝาใหม่ทุกฝานะครับ สำหรับชุดนี้ผมขายอยู่ชุดหนึ่ง 4,000 บาท จะมีเครื่องพร้อมใช้งาน1ตัวแบตเตอรี่2ก้อนแล้วก็สายชาร์จส่งฟรีครับ สำหรับการรับประกันก็คือแชร์ไม่ได้ครับคืนครับมีปัญหาส่งฟรีครับ เนี่ยครับ การใช้งานก็ไม่ต้องกระแทกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดนิ่มขวดแข็ง ไม่ต้องกระแทกเหมือนกันครับ นี่ครับ ดูครับ สนิทนะครับไม่รั่วไม่ซึมครับอันนี้ผมเทสกับฝาสั้นนะครับ อีกชุดหนึงครับ เทสจริงส่งจริงครับ โอเคนะครับชัดเจนนะครับผม สนใจทักมาครับ การันตีคุณภาพครับ ผลงานมีครับรีวิวก็มีครับ สวัสดีครับ